สวัสดีครับทุกคน ดราม่าร้อนระอุในโลกวันพีซกับการเลือกนักแสดงบทวีวี่ในซีรีส์ Netflix ทำไมการตัดสินใจครั้งนี้ถึงสร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วทั้งแฟนดอม และเบื้องหลังความขัดแย้งนี้มีอะไรซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกมิติกันครับ และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ ใจกลางพายุทรายแห่งดราม่าครั้งใหญ่ การประกาศว่าชาริธรา ชันดรัน นักแสดงหญิงชาวอังกฤษเชื้อสายอินเดีย จะมารับบทเจ้าหญิงเนเฟลตารีวีวีได้จุดชนวนความขัดแย้งที่ลุกลามไปไกลกว่าแค่การคัดเลือกนักแสดงครับ นี่คือภาพจำลองความตึงเครียดของแฟนด้อมยุคใหม่ ที่เต็มไปด้วยคำถามเรื่องการดัดแปลง ความถูกต้อง การเป็นตัวแทน และที่สำคัญที่สุดคืออำนาจของผู้สร้างสรรค์ดั้งเดิม อย่างอาจารย์ Eiichiro Oda ซึ่งคลิปนี้จะพาคุณไปวิเคราะห์ทุกชั้นของความขัดแย้ง ตั้งแต่อคติที่โจ่งแจ้ง ไปจนถึงการถกเถียงที่ซับซ้อนสุดๆ ครับ เพื่อที่จะเข้าใจถึงแก่นของดราม่านี้ เราต้องย้อนกลับไปทำความรู้จักกับหัวใจแห่งอาณาจักรอลาบัสตากันก่อน นั่นคือตัวตนของเจ้าหญิงวีวีในต้นฉบับมังงะครับ เธอไม่ใช่แค่เจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์แต่เป็นตัวละครที่มีมิติซับซ้อนอย่างยิ่ง วีวีมีถึง 2 ตัวตน คือเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรทะเลทราย และสายลับในองค์กรบาร็อกเวิร์กส์ภายใต้ codename มิสเวนส์เดย์ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความเสียสละที่เธอมีต่อประชาชนของเธอ ตั้งแต่ยังเป็นเพียงเด็กสาววัยรุ่นเท่านั้นเองครับ ลักษณะนิสัยที่ทำให้วีวีเป็นที่รักของแฟนๆทั่วโลก คือความเมตตา ความเฉลียวฉลาด และความรู้สึกรับผิดชอบอันท่วมท้นที่มีต่อบ้านเมืองของเธอครับ การตัดสินใจแทรกซึมเข้าไปในองค์กรอาชญากรรมที่อันตรายที่สุดอย่างบาร็อกเวิร์กส์ตั้งแต่อายุเพียง 14 ปี ไม่ใช่เรื่องที่ใครจะทำได้ง่าย ๆ มันตอกย้ำให้เห็นถึงไหวพริบเชิงกลยุทธ์ และความกล้าหาญที่เกินวัยของเธอ วีวีไม่ได้เป็นแค่ตัวละครที่รอความช่วยเหลือ แต่เธอคือผู้ที่ลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องสิ่งที่เธอรักด้วยตัวเองครับ ความผูกพันของวีวีไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในอาณาจักรอลาบัสตา แต่บทบาทของเธอในฐานะสมาชิกลูกเรือหมวกฟาง แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ก็ได้สร้างสายสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับกลุ่มตัวละครหลักและแฟนๆทั่วโลก ฉากการตัดสินใจของเธอที่จะไม่ออกเดินทางต่อ เพื่ออยู่ดูแลอาณาจักรของตนเอง ถือเป็นหนึ่งในฉากที่สะเทือนอารมณ์ และน่าจดจำที่สุดในเรื่องราวของ One Piece เลยก็ว่าได้ครับ มันทำให้สถานะของเธอในใจของแฟนๆ นั้น พิเศษและเป็นที่รักมาจนถึงทุกวันนี้ ทีนี้มาดูที่มาของความขัดแย้งกันบ้างครับ นั่นคือแรงบันดาลใจเบื้องหลังอาณาจักรอลาบัสตาซึ่งเป็นประเด็นสำคัญมากในการวิเคราะห์ครั้งนี้ อิทธิพลหลักที่ทุกคนเห็นตรงกันก็คืออียิปต์โบราณครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเนเฟลตารีที่เป็นพระนามของราชินีอียิปต์จริง ๆ หรือฉากหลังที่เป็นดินแดนทะเลทรายอันกว้างใหญ่ไพศาล แต่ประเด็นมันซับซ้อนกว่านั้นครับ เพราะมันไม่ได้มีแค่อิทธิพลเดียวที่หล่อหลอมอลาบัสตาขึ้นมานั่นเอง ประเด็นสำคัญที่ฝ่ายสนับสนุนการคัดเลือกนักแสดงยกขึ้นมาอ้าง และหลายคนอาจมองข้ามไป ก็คือหลักฐานของอิทธิพลจากเอเชียใต้และอินเดีย ที่ปรากฏอยู่ในสถาปัตยกรรม และวัฒนธรรมบางส่วนของอลาบัสตาเช่นกันครับ ความเป็นทวีลักษณะทางวัฒนธรรม หรือการผสมผสานแรงบันดาลใจที่หลากหลายนี้เอง ที่กลายเป็นเสาหลักสำคัญ ให้ฝ่ายที่สนับสนุนการคัดเลือกชาริธรา ชันดรันนำมาใช้เป็นเหตุผลโต้แย้งทำให้ประเด็นเรื่องความถูกต้องนั้น มีความซับซ้อนและตีความได้หลายมิติมากขึ้นครับ และนี่คือความย้อนแย้งที่น่าสนใจที่สุดของดราม่านี้ครับ ตัวละครวีวีที่เป็นศูนย์กลางของความขัดแย้ง แท้จริงแล้วเป็นตัวแทนของหลักการที่กลุ่มผู้ต่อต้านกำลังปฏิเสธโดยสิ้นเชิง เรื่องราวทั้งหมดของวีวีในภาคอลาบัสตาคือการต่อสู้เพื่อรวมชาติที่แตกแยกให้เป็นหนึ่งเดียว และต่อต้านอำนาจมืดที่คอยบงการอยู่เบื้องหลัง โดยใช้ข้อมูลเท็จและอคติเป็นเครื่องมือ ซึ่งไม่ต่างจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์เลยแม้แต่น้อยครับ เรามาลองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันครับ การคุกคามทางออนไลน์ที่เกิดขึ้นกับชาริธรา ชันดรันนั้น มีลักษณะที่สร้างความแตกแยกโดยเนื้อแท้ มันอาศัยอคติทางเชื้อชาติเป็นตัวขับเคลื่อน และพยายามที่จะบังคับใช้กฎที่เข้มงวด และกีดกันผู้อื่นออกจากกระบวนการสร้างสรรค์ ดังนั้นการกระทำที่โจมตีนักแสดงที่ได้รับเลือกให้มารับบทวีวีจึงเป็นการขัดแย้งโดยตรง ต่อค่านิยมหลักของตัวละคร และสาระสำคัญของมังงะที่พวกเขาอ้างว่ากำลังปกป้องอยู่นั่นเองครับ จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระลอกใหญ่นี้ ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างมหาศาล หลังการปล่อยตัวอย่างซีซั่น 2 ที่เผยให้เห็นภาพของชาริธราในบทบาทเป็นครั้งแรกครับ ทันทีที่ภาพปรากฏสู่สายตาสาธารณชน มันได้จุดประกายให้เกิดการถกเถียงอย่างรวดเร็วและรุนแรงบนทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็น Reddit TikTok หรือ X ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันนี้ ได้แสดงให้เห็นถึงความเร็วและความเข้มข้นของการตอบสนองจากแฟนดอม ซึ่งกลายเป็นรากฐานของความขัดแย้งที่ตามมาทั้งหมด เมื่อเราจำแนกเสียงคัดค้าน จะพบว่าสามารถแบ่งได้เป็น 3 กลุ่มหลักๆ ที่แตกต่างแต่ก็คาบเกี่ยวกันครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่แสดงความเกลียดชังอย่างโจ่งแจ้ง ผ่านความคิดเห็นที่เหยียดเชื้อชาติ และคุกคามตัวนักแสดงโดยตรง ซึ่งตัวของชาริธราเองก็ได้นำภาพหน้าจอข้อความนั้นมาเผยแพร่ด้วยครับ พฤติกรรมนี้ไม่ใช่แค่การป่วน แต่คือการแสดงออกของกลุ่มคนที่เป็นพิษในโลกออนไลน์ ที่รู้สึกว่าตนมีสิทธิ์ที่จะโจมตีนักแสดงผิวสีที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับผลงานที่พวกเขารัก กลุ่มที่ 2 มีความซับซ้อนขึ้นมาอีกระดับครับ พวกเขามาในนามของการเรียกร้องความสมจริง โดยอ้างว่าชาริตรา มีภาพลักษณ์ไม่ตรงกับวีวีในมังงะ และอนิเมะที่มีผิวขาว นี่คือแนวคิดเรื่องความถูกต้องทางภาพลักษณ์ที่แฟนคลับหลายคนยึดถือภาพจากอนิเมะ แม้ว่าข้อโต้แย้งนี้จะดูเป็นกลางและมีเหตุผล แต่บ่อยครั้งมันกลับทำหน้าที่เป็นเครื่องมือที่สังคมยอมรับได้ เพื่อใช้แสดงออกถึงอคติทางเชื้อชาติที่ซ่อนอยู่ลึกๆนั่นเองครับ และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่มีข้อโต้แย้งซับซ้อนที่สุดครับ พวกเขาถกเถียงในประเด็นการเป็นตัวแทนที่แท้จริง โดยระบุว่าเมื่ออลาบัสตามีแรงบันดาลใจจากอียิปต์ก็ควรจะคัดเลือกนักแสดงชาวอียิปต์หรืออาหรับ การเลือกนักแสดงอินเดียจึงเป็นการนำเสนอที่ผิดเพี้ยน ข้อโต้แย้งนี้มีส่วนที่สมเหตุสมผลเกี่ยวกับการคัดเลือกนักแสดงแบบเหมารวมเชื้อชาติของฮอลลีวูด แต่มันก็ถูกกลุ่มผู้ไม่หวังดีนำไปใช้เป็นเกราะกำบัง เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับอคติของตัวเองครับ ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ถาโถม ฝ่ายสนับสนุนก็มีข้อโต้แย้ที่ทรงพลังที่สุด นั่นคือคำตัดสินจากผู้สร้างสรรค์จักรวาลวันพีซอาจารย์โอดะครับ มีการยืนยันว่าอาจารย์โอดะไม่ได้แค่มีส่วนร่วม แต่เป็นผู้คัดเลือกด้วยตนเอง หรือ hand selected ให้ Charithra Chandran มารับบทนี้ การอนุมัติที่เด็ดขาดจากผู้สร้างโดยตรงนี้ กลายเป็นไพ่ตายที่ทำให้ข้อโต้แย้งอื่น ๆ แทบจะไร้น้ำหนักไปในทันที เพราะนี่คือวิสัยทัศน์ที่มาจากผู้ให้กำเนิดเรื่องราวเอง นอกจากการอนุมัติของอาจารย์โอดะแล้ว เรายังได้เห็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของเหล่านักแสดงและทีมงานครับ นักแสดงหลายคน เช่น ร็อบ คอลเลติ วาโป เอมิลี่รัต นามิ และเจคอบ กิบสัน อูซอป ได้ออกมาแสดงจุดยืนปกป้องชาริทราอย่างรวดเร็วและหนักแน่น พวกเขาประณามการเหยียดเชื้อชาติ และย้ำเตือนทุกคนถึงการตัดสินใจของอาจารย์โอดะ ซึ่งสะท้อนถึงแก่นเรื่องสำคัญของวันพีซนั่นคือการปกป้องพวกพ้อง ความเป็นครอบครัวนั่นเองครับ สุดท้ายแล้ว กรณีพิพาทเรื่องการคัดเลือกนักแสดงบทวีวีได้กลายเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญของแฟนดอมยุคใหม่ครับ มันแสดงให้เห็นถึงอำนาจของผู้สร้างดั้งเดิมที่ยังมีชีวิตอยู่ ในการยุติข้อถกเถียงทั้งปวง และเผยให้เห็นธรรมชาติที่ซับซ้อนของคำว่า ความถูกต้องที่แฟนๆต้องการ และแม้เหตุการณ์นี้จะสร้างความแตกแยก แต่มันกลับตอกย้ำสาระสำคัญของวันพีซที่ว่าครอบครัวที่เกิดจากความผูกพันนั้น แข็งแกร่งกว่าความแตกแยกใด ๆ ที่เกิดจากอคติหรือความเกลียดชังครับ ดราม่าครั้งนี้สอนอะไรเราบ้าง และคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการคัดเลือกนักแสดงในครั้งนี้ครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการผจญภัยและเรื่องราวสุด Exclusive จากโลก One Piece ครับ และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติม สามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ